ไมกี้ญดาสิครับ
รูปนี้คือช่างช่างแต่งหน้าถ่ายให้ค่ะ
อ่า
เป็นงานอีเวนต์แล้วก็แต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็ถ่ายเลย
อ่า
แล้วหนูก็มี inner ประมาณว่าเป็นคนแบบขี้เล่นขี้อ้อน
ขี้เล่นขี้อ้อน
งงงิงงงงิง
อ่า อันนี้คือ keyword ไมกี้ inner ขี้เล่นขี้อ้อนเออ
ตาไหนฮะตาตาไหนลืมอ๋อตาขวาลืม
ตาขวาลืมตาตาซ้าย หลับตาไว้ฮะไมกี้พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม ไปดูยาดาไปดูยาดาไปดูยาดาก็เป็นคนให้ผ่าน ได้ไหม
หนูว่าปกติไมกี้ทำได้ดีกว่านี้นะ
หรอ ไมกี้ ยังไม่ได้มาตรฐานฮะปกติทำได้ดีกว่านี้
ยังคิดเล่นได้กว่านี้เหรอ
เดี๋ยวนับให้
มา
เออเป็นไป
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สองสามไป
ผ่านยังผ่านยัง
ผ่านค่ะผ่านผ่าน
ให้ผ่านแล้วครับปรบมือหน่อยฮะ ที่ให้ผ่านเพราะ
สงสาร
หันเพราะว่าแบบดีเพราะ
ทำมานานแล้ว
ใช่
เหมือนอะไรอย่างเงี้ยได้
ทำเหมือนมากน่ารักสุด
เออ
อ๋อ
เออทำออกมาได้ดีมาก
ค่ะ